คุณนะเชิญคนแรกครับผม
โอ้ย กระเทยแน่นอน
นี่กระเทยเหรอ
แน่นอน
แล้วน้องอ่ะเสื้อสีส้มหันหลังดิ
โอ้ย
เนี่ยเป็นผู้หญิง
สุดารัตน์
เคย
หมายเลขสองนี่นะฮะ
เคยทำงานกับผมมาก่อนครับ
เอ้า
ชน
เออ
เอาไงกันดีแจ้งความไหม
คุณกรรมการ
ก็คงต้องตัดสิทธิ์แล้วก็
ผมเอาเวลาพวกนี้ไปสนใจครอบครัวผมดีกว่า
ค่ะดีมากค่ะ
เขาต้องเอาเวลาไป
ดูแลครอบครัว
เขา
ใช่ครับคุณเท่ง
เพราะที่ผ่านมาเขาไม่ค่อยดูแล
ไม่มีใครรักเราเหมือนเมียเราหรอกเท่ง
แปลว่าคุณมีอารมณ์ต่อเสียงพูดของคนอื่นใช่ไหม
ไม่ไม่
เขาพูดชมคุณก็มีความสุข
ครับผมมีความสุข
เขาด่าคุณก็ไม่พอใจ
เอ้าเอาใครจะพอใจเรา
เอาดีแล้วเดี๋ยวเป็นเกม
ค่ะ
เป็นเกมยังไง เอาอันนี้เป็นเกมเดี๋ยวก่อน
ค่ะสนามแข่งค่ะสนับสนุนโดยซิงคอร์ปอเรชั่นค่ะ
เมื่อแบ่งทีมหมดแล้วนี่แบ่งหมดแล้วนะครับ ก็ทีมที่จะเล่นลองฟังดิว่าถ้าหากว่าทุกคนที่เหลือเนี่ยเขาชม คุณจะตอบรับคำชมไหมถ้าตอบรับคำชมก็ได้คะแนน ถ้าเขาตอบว่าคุณมาคุณไปยินดีต่อคำตอบว่าก็ไม่ได้คะแนนคุณก็ต้องไม่พอใจ ประเด็นมันอยู่ตรงที่ว่าคนที่ ได้รับคำชมหรือคำตอบว่าเนี่ย ไม่ได้ยินเสียงนั้นนั่นเอง
อ๋อ
เขาก็จะตอบยังไงกับลีลาท่าทางเพราะฉะนั้นเนี่ยเห็นท่าทางเขาชื่นชมยินดีใจเขาอาจจะไม่ยินดีกับเราก็ได้
อ๋อ
เราต้องเห็นให้ชัดเจน
อันนี้เข้าใจใช่ไหม
โอเค เมื่อคุณได้รับสิ่งต่างๆในสังคมจะพูดกระทบกระทั่งในทางดีทางชมเชย คุณจะยิน
โอ๊ย นี่แรงมาก
อย่างนี้เขาทำร้ายคุณคุณพอใจไหม
คุณจะผ่านมันไม่มันพอไม่พอใจมันพอไม่พอใจอยู่แล้ว
ถ้าอารมณ์อย่างนี้เป็นอารมณ์ต่อเนื่องได้คะแนนได้คะแนน
ผมถามคุณเทพ
ก็กำลังฟังพี่ตาเขาอธิบาย
ก็ผมยืนอยู่ก่อน
อย่างนี้ได้คะแนนอย่างนี้ได้คะแนน
ฮะ
อย่างนี้ได้คะแนน
เปี้ยได้คะแนน
ไม่ใช่อารมณ์ต่อเนื่องจากการมาทำร้ายแล้วเราโมโหอย่างนี้ถือว่าได้คะแนน
ใช่
เป็นอารมณ์เดียวกันถ้าเกิดว่าเขาตบขอบคุณครับมาลังมาตบอีกนะครับไม่ได้คะแนน
ไม่ได้
ไม่ได้คะแนน
อารมณ์
เอานี่ไง
เก็บบ้าเก็บบ่ออะไรอย่างเงี้ย
ยกตัวอย่างยกตัวอย่างอันนี้คือกลุ่มถามใครจะถามก็ได้นะห้าคนอ่ะลองดูลองดู
นั่นคิ้วหรือสะพานพระรามแปด
อันนี้คือด่าหรือชม
อันนี้อันนี้อันนี้แย่
อันนี้ด่าด่า
ด่าด่าด่า
ด่าใช่ไหมคือคือเปรียบเทียบโอ้โหมันเป็นคิ้วอะไรกันแน่
ว่านั่นคิ้วน่ะหรือสะพานพระรามแปด
พอ ได้ยินอย่างนี้ปุ๊บคุณต้องไง
โมโหเนี่ย
อ่า
เฮ้ยพูดไม่ถูกไอ้ไอ้ปากพี่โจ ไอ้ไอ้หน้าหัวเข่าหมา
ทำไมมึงมองกูคนเดียว
อะไรอ่ะ
แล้วยืนสองคนเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ก็จินตนาการเกินเหตุ
ไอ้เนี่ย
เขาก็มองไปอย่างนี้ต้องคิดว่ามองคนเดียว
คำไหนไม่ไม่โกรธคำไหนโกรธคำว่าไอ้หัวเข่าหมาเนี่ยมันต้องกูแน่
ๆเราก็อย่าไปก้มหน้าดิเออถ้าอย่างเงี้ยนิ่งๆไม่เหมือนลองก้มดิเออเหมือนอย่างเงี้ย
ใครเล่นก่อนน้ำเงินนะ
ครับผม
ใส่ใส่ใส่พวกเรามาคุมก่อน
ใส่ดีไอ้เท่ง
โอ้ย
ใส่จะได้
นี่คนละคนคนละคนไอ้ไอ้ติ้งนี่มึงตายนะมึงตายมึงเนี่ย
โอ้
นี่คนตายไอ้นี่คนตายไอ้ตายน้องเหนือจากคำถามก็มี
ได้ได้หมดแต่งเองได้เลย
อ่ะนั่นสบาย
นองนะ
ผมเลยนะ
อ่ะนองนะตกลงเป็นเปลี่ยน
คุณเท่งคุณจำได้ไหมคุณไปขอนแก่นคุณพาผู้หญิงขึ้นมาโอ้โหเสียงดังผมนอนไม่หลับเลย
สรุปว่า
คุณนี่นิสัยไม่ดีเลยนะ
ขอบคุณครับ
อธิบายมาพูดอีก
เท่งเป็นตลกนักบุญชอบทำบุญขอบคุณมากเย้ดีใจจัง
โอเคถอดถอดถอดทีละข้อเลยทีละข้อเลยเอ่อพูดว่าอะไร
คุณเท่งคุณไปขอนแก่นกับผมมาคุณพาผู้หญิงขึ้นมาที่ห้องผมนอนไม่หลับเลยใช่ไหม
อ้าวตายแล้วกู
ลง
ไม่ไม่ได้
ไม่ได้นะเขาตอบว่าอย่าไปยอมรับเราต้องปฏิเสธข้อที่สองนะครับปั๊บ
คุณเท่งเนี่ยคุณเป็นคนที่รักครอบครัวจริงๆเลยเนี่ยผมยอมรับคุณคุณเป็นคนดีมากดีจริง
ไปไกลๆเลย
เอาเลยพูด
อะไรนะ
คนอย่างคุณจะเอาตะกร้อมาใส่ปาก
ไปไหนก็ไปไปเลยไป
เออมันจะมากไปแล้วนะ
เอาเปิดมาเปิดมา
ด่าได้อีกด่าได้
เดี๋ยวอ่ะด่าด่าเพิ่มด่าเพิ่มเล่าเหตุผลมาเลยเหตุผลอีก
คนอย่างคุณมันเลว
เพราะอะไรจะไปพูดอย่างนี้
ผมเสียหายนะครับ
ใช่พี่เท่งเสียหายเนี่ย
ไอ้เมื่อก่อนเราเคยมีเรื่องเจ้าชู้เคยมี
เขาคุยเรื่องอะไรรู้ยัง
มันมีเรื่องเดียวเรื่องผู้หญิงนี่แหละ
อย่าเห็นแต่ภาพภายนอกแล้วมาสรุปเองคิดเองเราต้องดูข้อมูลที่แท้จริง
คุณนี่
พูดว่าอะไร
คุณพูดมาจากใจจริงของคุณฉันว่าคุณทำแบบนั้นคุณเท่ง ผมน่ะเหรอที่จะเหยียบย่ำคน ผม คุณไม่เคยเห็นใครรักครอบครัวเท่ากับคุณเท่งเลยคุณมาด่าผมนี่คือสังคมไทย บายพระผ่าให้ตายเถอะ
ตกลง
ข้อที่สองก็ไม่ได้
ไม่ได้นะครับใส่หูใส่หูดูดีๆดูดีๆฟังดีๆว่านะ
ไม่ได้คะแนนเลย ค่ะ
โอเคนะพร้อมนะ
โอเคค่ะ
ดูดีๆนะครับ เชิญครับ
พี่สองคนน่ะนอกจากหน้าเหมือนหมาแล้วอ่ะปากพี่ก็เหมือนหน้าพี่ด้วยอ่ะ
ผมว่าเขาอะ กำลังอวยพรพวกเรา
ได้ไง
ขอบคุณมากครับพี่สองคนเนี่ย หน้าตาดี เออเก่ง สักอย่างนี่แหละ
ได้
ยกไหว้เขาขอบคุณเขาขอบคุณครับ
คาดว่าจะเอาคำชมไปทำอะไรต่อถามถามลอยๆอย่างนี้แหละ
พรุ่งนี้เช้าบอกครอบครัวเลย
ว่าเขาชมเราอย่างนี้
ชมเราอย่างนี้
เราก็โชคดี
โชคดีไป
อ่ะเราได้อีกครั้งหนึ่งเลย
ครับผม
อ่ะกดชมครับ
ก็บอกว่าพวกพี่สองคนนะคะนอกจากหน้าเหมือนหมาแล้วอ่ะปากพี่ก็เหมือนกับหน้าพี่อะแหละ
พร้อมนะ โอเคนะ โอเคนะ
โอเคค่ะ
เชิญครับ
สองคนเนี้ยหน้าตาหล่อเหมือนแบทพีท
จบยัง
จบ
โอเคจบยัง
หน้าแบท
หน้าเหมือนแบทพีทคือเกิดมาไม่เคยหน้าเหมือนแบทพีท
พอแล้วพอแล้ว
โอเค พอแล้ว
พี่ตุ๊กกี้สุดยอดเลยพี่
สุดยอด
พูดเองพูดเองพูดเองพูดพูดพูด
ผมจะเอาข้อมูลเนี่ยไปบอกกับคนทั้งประเทศ
อ่ะฟัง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  สองท่านช่วยกันพูดมาเลยครับ
หน้าตาคุณเท่ง
หน้าตาสองคนนี้เหมือนหล่อเหมือนแบทพีท
โอ้โห ข้อสุดท้าย งงนะ
งง
งง โอเค เชิญ
คุณแท่งคุณเปิ้ลเนี่ยนะ แม่ว่างๆเนี่ยผมจะเอาบะหมี่เกี๊ยวหนองชามาให้ทานกันซะอิ่มหนำสำราญเชียว
โอเค เชิญ
ปาก
พูดไป
ปากเสีย
พาปากพาปากเอาหมาออกด้วย
ถ้าพี่พูดอย่างนี้พี่ไปเลยพี่ออกไปนอกสตูเลย
โอเค เอาออก
อ่าเตรียมแค่ม หกเตรียมเข้าแต่ตอนนี้ไม่ทันแล้ว
เฮ้ย
หลายๆคน
อะไรครับเนี่ย
หลายๆคนเตรียมตั้งแต่มสาม
อะไรครับเนี่ย
ผู้ปกครองบอกว่า ครูคะครูครับ น้องอยากเข้าหมอ อ่าน้องอยู่อ่าระดับไหนครับน้องอยู่มสอง ต้องเตรียมตัวแล้วล่ะครับแล้วคราวนี้เราไม่เตรียมตัวไม่ได้จริงๆเพราะว่าหนึ่ง การที่จะรอบแรกเนาะที่มีเนาะเดี๋ยวครูรู้อ่า หรือฟื้นหน่อยนิดนึงก็คือ ทีแคสอะรอบที่หนึ่งก็คือเป็นรอบ portfolio เก็บสะสมผลงานนี่แหละที่เราเราทำกันอยู่สองก็จะเป็นรอบถ้าเป็นของมขจะเป็นโควต้ามขที่ใช้คะแนน เน็กแซด เนาะ แล้วก็รอบที่สามเป็น admission admission ตรงแบบทั่วประเทศแล้วก็รอบที่สี่เป็น admission แบบ แต่ละคณะเขาเรียกว่า admission เหมือนเหมือนรับตรงอ่ะอ่าเป็นรอบสุดท้ายเพราะฉะนั้นคำว่าอ่า ที แคส ของเราคือ ค่อนข้างจะต้องเตรียมตัวตั้งแต่ เนิ่นๆ
ค่ะ
เอาเอาเอาจริงๆอ่ะคุณลุงคิดว่ามสามอ่ะต้องเริ่มแล้วมสามต้องเริ่มแล้วเพราะว่า เนื้อหา มสามอ่ะต้องเตรียมสอบเข้ามสี่ใช่ไหมครับต้องเรียนข้อสอบที่ออกมามีของมสี่มห้าด้วย ทุกวันนี้คือแบบเราจะอ่านหนังสือแค่ที่โรงเรียน หรือแบบมาติวบางครั้ง คือต้องเพิ่มจริงๆ แล้วทุกคนต้องเตรียมตัว เพราะฉะนั้นพอเป็นม สาม เสร็จขึ้นไปม สี่ครูกวาง
ค่ะ
เป็นเด็กโตละเนื้อหาที่ต้องเพิ่มอะไรแต่ก่อนมีแค่อะไร คณิต
ค่ะ
อังกฤษวิทย์
อืม
ใช่ไหมครับไทยสังคม
ค่ะ
อ่าแบบทั่วไป คราวนี้พอมาเป็นม สี่ จากม สาม กระโดดขึ้นมาม สี่ ต้องมีวิชาใหม่เพิ่มเข้ามา จะบอกว่าใหม่ก็ไม่ใหม่เลยทีเดียว เพราะว่าวิชาต่างๆ คือแยกออกมาจากวิทยาศาสตร์อย่างเงี้ย
อืม
กลายเป็นฟิสิกส์เคมีชีวะ แล้วก็โลกดาราศาสตร์
ค่ะ
กลายเป็นอีก สี่ วิชาหลักๆ จากวิทยาศาสตร์ที่แยกออกมา
อืม
เพราะฉะนั้นเนื้อหาจะเป็นค่อนข้างใหม่และยาก
อืม
เด็กต้องปรับตัว แล้วคราวนี้ปัญหาที่เราเจอกันบ่อยๆ คือม สี่ ครูกวาง
อืม
ม สี่ ขึ้นมาแล้วแบบเหมือนปรับตัวไม่ได้
อืม
อาจจะด้วยหลาย ๆ อย่าง อาจจะด้วยบางคนบอกว่าไม่ชอบคุณครูที่สอนอ่ามีไม่ชอบคุณครูที่สอนแต่คำว่าไม่ชอบคือน้องเขาเรียนไม่ได้ไง
ค่ะ อืม อืม
เนื้อหามันยาก มันยากเกินไป
อืม
คราวนี้เราปรับตัวไม่ทันทิ้งม สี่ เทอมหนึ่งไปอ้าวเป็นไงทีนี้พอทิ้งม สี่ เทอมหนึ่งไปพื้นฐานไม่แน่นม สี่ เทอมสองเริ่มยากแล้ว
ค่ะ
ม สี่ เทอมสองก็ต้องใช้เนื้อหาเดิม
อืม
แต่จุดพีคของเราคือม ห้า ต้องสอบเน็ตแซดแล้วม ห้า ม ห้า ต้องสอบเน็ตแซดแล้ว ซึ่งสองเทอมที่คุณรู้กล่าวมาเมื่อกี้คือ เด็กๆคือเนื้อหายังไม่ได้กันเลย คนที่รู้ตัวช้านะอันนี้ครูรู้บอกไว้ก่อนที่มาคือมาเตือน มาเตือนให้ให้รู้ตัวว่า เฮ้ย เราเพิ่งม สี่ เองนี่ไม่ใช่
อืม
ม สี่ เพิ่งปิดเทอมไปม สี่ เทอมสองเนื้อหายังไม่ได้เลยฟิสิกส์เคมีชีวะอังกฤษไทยสังคม อ่ายังไม่ได้เลย แต่ปิดเทอมมาเปิดเทอมมาอีกทีเป็นม ห้า
อืม
แล้วต้องสอบเน็ตแซดในกลางปี
ค่ะ
เน็ตแซดคือโควต้าเนาะซึ่งสอบได้สี่ครั้งครูกวาง
อืม
สอบได้สี่ครั้งแล้วก็เอาคะแนนรอบที่เยอะที่สุดนั่นแหละ ปีใหม่ยิ่งยากกว่าเดิม
อืม
เพราะว่าการอัปเดตเนื้อหาคือ พอเด็กทำได้กันอ่ะ มีข้อสอบเก่าทำใช่ไหม
ค่ะ
คนออกข้อสอบก็เหมือนเหมือน เหมือน challenge ตัวเองอะ
challenge นักเรียนด้วยค่ะ
challenge challenge ตัวเองก่อนเบื้องต้น challenge นักเรียนต่อคือ หักมุมเลยปีที่แล้ว
ใช่
หักมุมคือข้อสอบคนที่เตรียมตัวแบบข้อสอบเดิมสี่ห้าปีย้อนหลังอะทำไม่ได้
เอาจริงๆนะ เหมือนเขาขับรถบรรทุกอะค่ะ แล้วเขาก็แบบ
อ่าเหมือนเหมือนหักหักมุมแล้วเทกระจาดลง แล้วแบบออกข้อสอบแบบแนวใหม่ถ้าสมมุติอย่างเช่นวิชาที่ครูรู้ดูแลเนาะอย่างเป็นพวกวิทยาศาสตร์ฟิสิกส์อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
แต่ก่อนทฤษฎีค่อนข้างเยอะ
ค่ะ
ข้อสอบเก่าสอนไปสอนไป โอ้โห ตกมาปีนี้คำนวณเกินครึ่ง
อืม
ปีที่แล้วคำนวณเกินครึ่ง เด็กที่แบบคิดว่าน่าจะได้คะแนนก็น้อยลง
อืม
อ่าเพราะฉะนั้นปีนี้ค่อนข้างที่จะต้องวางแผนดีๆ
ค่ะ
แล้วก็อย่างที่ครูรู้บอกว่าปัญหาคือม สี่ เทอมหนึ่งเทอมสองเรายังไม่ความรู้ไม่แน่นเนาะเหมือนยังไม่รู้ตัวตน
อืม
ก็เลยอยากให้ ตั้งเป้าก่อน
ค่ะ
หาตัวตนให้เจอก่อนตั้งแต่เอาจริงๆถ้าถ้าได้ตั้งแต่มสามอ่ะมต้นอ่ะยิ่งดี
อืม อืม
แต่พอมาเป็นมสี่อย่างที่คุณรู้บอกว่าถ้าเรายังไม่รู้ตัวเอง
ใช่ ค่ะ
ยังไม่ออกไปเจอว่าแบบต้องเป็นอะไรต้องวางเป้าหมายอะไรต้องเน้นอะไรต้องสอบอะไร
อ่า
ไม่ได้แล้วเอาจริงๆคือคือไม่ได้แล้วไม่ทัน
อืม
เพราะว่าเนื้อหามสี่ใช้สอบในมห้าปิดเทอมไปทุกคนอ่ะเดี๋ยวเล่นๆก่อนขอเล่นก่อนปิดเทอมเปิดเทอมมา ตกใจเหลือสามเดือนจะสอบ
ใช่
ต้องสอบแล้วเหรอเป็นเด็กโตเพื่อเตรียมสอบเข้ามหาลัยแล้ว
ใช่ เพราะว่าจริงๆแล้วนะคะสำหรับนักเรียน ตอนม สามอ่ะครูกวางคิดว่านักเรียนน่าจะได้ recheck ตัวเองส่วนหนึ่งแล้วนะคะเพราะว่าตอนม
ครับ
สามเนี่ยนักเรียนจะต้องเลือกสายจะต้องเลือกห้อง
ครับผม
อ่ะอันเนี้ยนักเรียนน่าจะพอ scope ความฝันหรือว่าเป้าหมายในการเข้ามหาลัยของตัวเองได้ว่าเราอยากจะอยู่ในสายของวิทย์คณิตอยู่ในสายห้องแพทย์
ครับผม
วิศวะ หรือนิติศาสตร์อย่างเงี้ยสำหรับบางโรงเรียนก็จะมีสนับสนุนนักเรียนเป็นห้องต่างๆด้วยนะคะ
ครับ
ทีเนี้ยครูกวางก็เลยคิดว่านักเรียนน่าจะได้ scope ตัวเองอะนิดนึงแล้วทีเนี้ยพอตอนม
ครับ
สี่อะค่ะ ครูอยากให้เราใคร่ครวญคิดให้ดีว่าเราอยากจะเป็นอะไร หรือถ้าใครยังไม่รู้จริงๆนะคะ แนะนำว่าพาตัวเองออกไปอยู่ในบรรยากาศในสถานการณ์ที่เราจะได้รู้ความชอบของเราค่ะ
ครับ ครับ
คือมีกิจกรรมจิตอาสา มีกิจกรรมต่างๆ นอกสถานที่
โอเพ่นเฮาส์อย่างนี้ใช่ไหมครับ
ถูกค่ะ ไปเลย ไปดูว่าพอเราพาตัวเองอะ ไปอยู่ในจุดตรงนั้นแล้วอะเราชอบไหม เพราะอย่างบางคนเนี่ยมานั่งดูคนอื่นพูดเนาะ เออ อันนี้ก็ดี อันนั้นก็ดี
เพื่อนพูดเพื่อนพูดอะไรก็ตามเพื่อนอย่างนี้คือปัญหาเลย
อ่ะเพื่อน ถูกเพื่อนพูดก็ดี เทอมนี้เพื่อนอยากเป็นอันนี้คิดเหมือนเพื่อน เทอมต่อไปเพื่อนเปลี่ยน อ้าว แล้วเราล่ะคะ ถูกไหม ฉะนั้นครูกวางบอกเทคนิคเลยนะคะว่าถ้าไม่รู้จริงๆว่าตัวเองอยากเป็นอะไรอยากทำอะไรอ่ะ พาตัวเองออกไปอยู่ในจุดที่เราจะรู้ว่าชอบไหม ถ้าชอบนักเรียนจะอยากอยู่ที่นั่น ถ้าไม่ชอบแป๊บเดียวจะอยากออกมา ฉะนั้นอันเนี้ยคัดกรองได้เลยอืม
ครับผม
อย่างเราพานักเรียนไปทำกิจกรรมบนโรงพยาบาล บางคนชอบค่ะ แบบชอบเลย แล้วก็อยากไปทำอีก แต่บางคนไม่ชอบ
ครับก็ก็พอรู้รู้แล้วจะได้ตัดช้อยหรือตัดเส้นทางที่มันไม่ใช่ไม่ใช่ด้วย
อืม ถูก ใช่